สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเคล็ดลับการดูแลเส้นผมฉบับคนวัย 40 ให้ผมดูหนาสุขภาพดีไม่แห้งเปราะหลุดร่วงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่ามีเคล็ดลับอะไรกันบ้าง เคล็ดลับที่ 1 คือการดีท็อกซ์เส้นผมและหนังศีรษะอย่างสม่ำเสมอ รู้หรือไม่ว่าในแต่ละวันหนังศีรษะและเส้นผมของเราต้องเจอกับมลภาวะอะไรบ้าง บอกเลยว่าเพียบนะคะ ในบางวันที่เราต้องเจอศึกหนักมาตลอดทั้งวัน ยังไม่นับวันที่เราจัดแต่งทรงผมหนักๆ ใช้ผลิตภัณฑ์เซ็ตผมทุกวันอีก การสระผมอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ แต่การจะมานั่งทำดีท็อกซ์ศีรษะเองที่บ้าน บางทีก็ลำบาก แนะนำให้เดินเลี้ยวเข้าซาลอนไปเลยค่ะ แจ้งช่างไปเลยว่าวันนี้เรามาทำดีท็อกซ์แบบจัดหนักจัดเต็ม เอาให้สะอาดแบบถึงขีดสุดๆไปเลย ข้อดีของการทำดีท็อกซ์คือ การชำระล้างสิ่งสกปรก สารเคมีตกค้าง รวมไปถึงคราบเหงื่อและฝุ่นที่อาจตกค้างอยู่บนหนังศีรษะออกไปทำให้เรารู้สึกเบาศีรษะ แถมยังรู้สึกผ่อนคลายอีกด้วยนะคะ เคล็ดลับที่ 2 คือการใส่ oil บำรุงผมทุกครั้งหลังสระ หลังจากสระผมทุกครั้ง อย่าลืมใส่ oil บำรุงผมก่อนเป่าแห้งกันด้วยนะคะ oil บำรุงผมนี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับการดูแลผมที่เราสามารถทำเองได้ง่าย ๆที่บ้าน เพียงแค่เลือก oil สูตรที่ตรงกับสภาพเส้นผมของเราก็เพียงพอ ใครผมยาว แนะนำให้บีบ oil ออกมาสักหนึ่งปั๊มเต็ม แต่ถ้าผมสั้นกว่านั้นสักครึ่งปั๊มก็พอ อย่าใช้ oil เยอะจนเกินไป จากที่ตั้งใจจะบำรุงผม ก็จะกลายเป็นทำให้ผมเหนียวและเป็นก้อน หลังจากบีบ oil ออกมาแล้วชโลมลงไปบนเส้นผม ตั้งแต่ช่วงกลางจนถึงปลายผม ค่อยๆลูบผมเบาๆ จับมาทีละช่อ ให้ oil ซึมเข้าไปอย่างทั่วถึง ห้ามขยี้ผมโดยเด็ดขาด บางคนลูบ oil มันมือ ขยี้ปลายผม การขยี้ปลายผมจะทำให้ปลายผมอ่อนแอ แห้ง เปราะจนแตกหักได้ง่ายนะคะ วิธีการที่ 3 หมักผมด้วยทรีทเมนต์ week ละ 2-3 ครั้ง บางคนมองว่าการหมักผมด้วยทรีทเมนต์ไม่จำเป็นหรอก แถมยังใช้เวลานานอีกด้วย ใช้ครีมนวดผมหลังสระแชมพูก็น่าจะเพียงพอแล้ว บอกเลยตรงนี้ว่าไม่พอ ไม่พอแบบมากๆด้วยค่ะ เส้นผมก็เหมือนร่างกายของเราที่ต้องการการบำรุงอย่างสม่ำเสมอทรีทเมนต์คือตัวช่วยสำคัญในการกอบกู้ผมสวยสุขภาพดี หนานุ่ม ไม่หลุดร่วง ให้ฟื้นกลับคืนมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาววัย 40 บวก ยิ่งต้องดูแลผมอย่างมากเป็นพิเศษ แนะนำทำแบบนี้กันใน 1 สัปดาห์บำรุงอย่างสม่ำเสมอทรีทเมนต์คือตัวช่วยสำคัญในการกอบกู้ผมสวยสุขภาพดี หนานุ่ม ไม่หลุดร่วง ให้ฟื้นกลับคืนมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาววัย 40 ยิ่งต้องดูแลผมอย่างมากเป็นพิเศษ แนะนำให้ทำแบบนี้ในสัปดาห์ละ 2-3 วัน แบ่งตารางไปเลยค่ะ วันละ 1 ชั่วโมง วิธีการที่ 4 หยุดเกาหนังศีรษะแบบแรงๆ เพราะมันจะทำให้หนังศีรษะของเราได้รับความกระทบกระเทือนมากเกินกว่าเหตุ ส่งผลทำให้หนังศีรษะเราอ่อนแอ จนอาจเกิดปัญหาผมหลุดร่วงก่อนวัยได้ วิธีการที่ 5 คือการกินอาหารบำรุงผม การกินอาหารบำรุงผมเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยให้เส้นผมของเราสวยสุขภาพดี แนะนำให้เน้นอาหารจำพวกโปรตีน สังกะสี วิตามิน B และไบโอติน สารอาหารเหล่านี้จะเข้าไปช่วยเสริมสร้างโครงสร้างของเส้นผมให้แข็งแรง และช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมเส้นผมได้ดีขึ้น กระตุ้นการงอกใหม่ของลูกผม แถมยังช่วยให้หนังศีรษะของเราแข็งแรงขึ้นอีกด้วย แต่ถ้ารู้สึกว่าเส้นผมอ่อนแอไม่ไหว อยากได้ตัวบำรุงแบบด่วนๆ ก็จัดวิตามินรวม หรือวิตามินสำหรับดูแลเส้นผมไปเลยก็ได้ ใช้เวลานิดนึงกว่าจะเห็นผล แต่เส้นผมของเราจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอน หากกินเป็นประจำสม่ำเสมอ อย่าลืมทำตามคำแนะนำทั้งหมด 5 ข้อนะคะ หากทุกคนอยากมีผมสวย สุขภาพดี ไม่หลุดร่วงง่าย ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับการดูแลเส้นผมในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ